มาทำความรู้จักกับ Smart Contract แบบง่ายๆกันนะคะ Smart Contract เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1990 โดย Nick Szabo นะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ และเป็นทนายความในคนคนเดียวกันเลยนะคะ Smart Contract นะคะเข้าใจง่ายๆเลยนะคะ ก็เหมือนกับตู้หยอดเหรียญนั่นเองนะคะ
ตู้หยอดเหรียญนี่นะคะ
เมื่อเปรียบเทียบ Smart Contract กับตู้น้ำหยอดเหรียญนี้นะคะตู้หยอดเหรียญนี้นะคะ ก็มีสินค้ามาให้เราเลือกนะคะ ว่าเราต้องการน้ำอัดลมนมหรือว่าขนมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาเลือกเป็นเครื่องดื่มนะคะโปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาก็ได้ทำการโปรแกรมเอาไว้ในเครื่องแล้วนะคะ เราก็เลือกเป็นขนมหรือว่าเราจะเลือกเป็นเครื่องดื่มหรือว่านมนะคะ สมมุตินะคะว่าหยกเลือกเป็นเครื่องดื่มนะคะ และหยกก็จะเลือกเป็นอะไรดีเอ่ย เป็นสไปซ์มีไหมสไปซ์นะคะ สไปซ์เนี่ยกระป๋องละ 16 บาทนะคะหยกเลือกกระป๋องละ 16 บาทนะ เลือกเป็นสไปซ์นะคะ แล้วหยกก็เลือกวิธีการจ่ายเงินเป็นเงินสดนะคะ ซึ่งหยกมีแบงค์20นะคะ กดเป็นเงินสด แล้วก็หยอดนะคะ มีเป็นแบบหยอดแบงค์ด้วยใช่ไหมคะก็หยอดเลย
เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะดูซิว่าเครื่องเนี่ยจะทำยังไงนะคะเป็นเครื่องที่เป็นโปรแกรมที่ smart เช่นเดียวกันนะคะได้สไปซ์มาแล้วนะคะแล้วเราก็หยิบ ได้มาแล้วค่ะสไปซ์หนึ่งกระป๋องนะคะพร้อมกับเงินทอน4 บาท
ตีว่า 4 บาทตรงไหมเห็นไหมคะ ได้เงินมา 4 บาทนะคะ นี่คือการที่โปรแกรมเดี๋ยวเขาได้เขียนโปรแกรมเอาไว้ในเครื่องตู้น้ำหยอดเหรียญแบบนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าถ้าเราหยอดแบงค์20 บาท เขาจะทอนกลับมาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สินค้าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่เขาก็ตั้งโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง มีคนขายหรือมี พนักงานเลยนะคะ นี่คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆของ Smart Contract ค่ะ กินเลย <laughs> นี่คือ Smart Contract ที่เข้าใจง่ายๆเลยว่ามันมีการเขียนโปรแกรมให้เครื่องเนี่ยมันสามารถทำงานโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีคนที่เป็นตัวกลางในการขายเมื่อเปรียบเทียบกับ Smart Contract บนบล็อกเชนนะคะ ก็ทำงานบนหลักการเดียวกันกับตู้หยอดเหรียญนั่นเองนะคะ เมื่อมีผู้ใช้นะคะได้ทำอะไรบางอย่าง ก็จะเกิดผลลัพธ์อะไรบางอย่างตามที่ได้โปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้านะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้คนหรือตัวกลางเข้ามาแทรกแซงในกระบวนการนี้นะคะ ซึ่ง Smart Contract ในบล็อกเชนเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขได้ และที่สำคัญคือสามารถตรวจสอบทุกขั้นตอนทุก transaction ได้อย่างละเอียดมากเลยนะคะ Smart Contract บนบล็อกเชนนะคะจะแตกต่างจากโปรแกรมเมอร์นะคะที่เข้าไปเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ ซึ่งสามารถแก้ไขดัดแปลงได้ตลอดเวลานะคะ แต่ว่า Smart Contract ในเว็บ 3 ในเว็บ 3 นี้นะคะ เข้าไปรันอยู่บนบล็อกเชนเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขสามารถตรวจสอบ transaction ความโปร่งใสได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ และนี่คือที่มาของ Smart Contract ที่เทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้น แล้วทำให้เกิดเหรียญคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาใหม่เป็นเหรียญที่ 2 ที่โด่งดังนะคะ นั่นก็คือ Ethereum นั่นเองค่ะ